ค่ะพี่น้องคะล่าสุดเกิดอะไรขึ้นกับเสียงวิหคนะคะ เพราะว่าเห็นบอสนุนะคะ หัวหน้าหมอลำเสียงวิหคอีกท่านหนึ่งค่ะ เพิ่นได้ออกมาโพสต์พร้อมอีโมกิรูปน้ำตาไหลพี่น้องคะแล้วเฮาก็เข้าไปนะคะ เห็นนะคะทางด้านบอสนุค่ะบอกว่า โปรดสงสารพวกเราเถอะวสันพี่น้องแล้วก็รูปอิโมกิน้ำตาไหลค่ะ แล้วต่อมานะคะบอกว่าอย่าสร้างเรื่องดราม่าเสียความรู้สึกขึ้นมา เพียงเพราะตัวคุณเองต้องการ อยากเห็นพ่อกับลูกร้องเพลงคู่กัน แล้วพานชวนคนอื่นไม่อยากสนับสนุนพวกเรา คุณรู้ไหม3 เดือนที่พวกเราทุกคนลงทุนลงแรงกายแรงใจแรงทรัพย์ เพื่อสร้างสรรค์ผลงานให้ออกมาได้หนึ่งฤดูกาลนกกับนุต้องหาเงินมาลงทุนเกือบ10 ล้านนะคะ เกือบ10 ล้านเลยนะครับ ทั้งกู้ทั้งยืมเพื่อสร้างสรรค์ผลงานทุกโชว์ให้ออกมาดีที่สุด เพราะเราหวังว่าให้ประทับใจคนส่วนใหญ่ และเจ้าภาพที่ว่าจ้างงานไว้แล้ว และการที่ทำโชว์แยกพ่อกับลูก ครูอยากให้นักแสดงแสดงความสามารถและทำโชว์ออกมาสวยๆ และเราจับเวลาในการเล่นการพูดแบบจำกัด ไม่ให้ดึกจนเกินงาม จนยืดเยื้อ และถ้าพอมีเวลาเหลือ ค่อยว่ากันในงานต่อๆไป เพราะเราเพิ่งออกงานใหม่ๆ เข้าใจนะครับ ว่าเสียเงินเข้ากลุ่มเพื่อมาดู แสดงว่าคุณไม่ได้มา ดูความสามารถหรือผลงานของพวกเรา คุณหวังแค่มาฟีน เท่านั้นเขาไม่ใช่คู่จิ้นนะ ลูกกำลังเติบโตเป็นสาวด้วย มากกว่าการที่พ่อลูกขึ้นเล่นด้วยกัน ในวงเล็บมันก็เกิดปากสุนัขมาว่า พ่อลูกกันจริงเหรอ เล่นยังกับบ่าวสาวไปอีกนะคะ ไม่มีวันสิ้นสุด สนับสนุนพวกเราให้เราได้ทุนคืนด้วยนะครับ อย่าทำร้ายพวกเรา มีดราม่าทีไรบางทีจนน้ำตาไหล เพียงเพราะไม่ถูกใจคุณ คนอื่นเลยเบื่อตาม สุดท้าย แรงสนับสนุนพวกเรา ก็เลยลดลง แล้วก็มีแฮชแท็กเพราะคุณนะคะ แล้วก็น้ำตาไหล รูปอีโมจิน้ำตาไหลนะคะ แล้วก็แฮชแท็กฉันรักพงศกร แฮชแท็กฉันรักอ๊ะอาย แฮชแท็กฉันรักแพรวธิดา แฮชแท็กฉันรักทุกคนที่เสียงวิหคนะคะ นี่คือทางโพสต์ของบอสนุหมอลำเสียงวิหคนะคะ ซึ่งเพิ่นได้ออกมาโพสต์แบบนี้พี่น้องขา หลังจากนั้นนะคะก็มีทางด้านนะคะ เพจของคุณนุ้ยภัทรธิดานะคะ เพิ่นก็ได้ออกมา มันสิเป็นโพสต์ต่อเนื่องกันจากเรื่องที่บอสนุได้โพสต์ไว้นะคะ ค่ะ เพิ่นบอกว่า คนหนึ่งคนจะทำให้ถูกใจคนทั้งพันทั้งหมื่นคน มันไม่ได้เด้อ มันบ่ได้เด้อ อยากถามพวกที่ชอบสร้างประเด็นดราม่าบางกลุ่มว่าพวกเจ้าบ่เบื่อบ่ พวกเจ้าคือมักแท้ดราม่า เข้ามาดูก็ดูให้มีความสุขแหน่ ดูก็ดูให้มันหลายๆ กลุ่มหลายๆ คนแหน่ มันจั่งสิมีสีสันมีความหลากหลาย ถ้าอยากจะเข้ามาดูแต่พ่อจ๋ากับน้องอายแค่สองคน พอเขามาแล้วก็ไม่ได้ดังใจ ก็จะมาดราม่าขึ้นมาโลด พวกเจ้าเสียเงินเข้ามาเฮ็ดหยัง พวกเจ้าบ่เบื่อบ่ บ่เหนื่อยบ่นะคะ สำหรับขนาดเราเห็นเรายังเบื่อยังเหนื่อย เรื่องส่วนตัวเองก็จะคอยสนับสนุนกลุ่ม เรื่องตัวเราเองเราก็จะค่อยสนับสนุนกลุ่มปิดเหมือนเดิม พวกเราเข้ามาเสพเอาความสุข มาดูความอลังการ ถึงไม่ได้ดูพ่อจ๋าลูกจ๋า แต่ก็ยังมีศิลปินอีกมากมายที่มามอบความสุขให้เรา สนับสนุนวง สนับสนุนศิลปิน งดดราม่าเถอะ มันเหนื่อยและน่าเบื่อมาก แฮชแท็กฉันรักพงศกร ฉันรักอ๊ะอาย แฮชแท็กฉันรักแพรวธิดา แฮชแท็กฉันรักทุกคนที่เสียงวิหคค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ สำหรับค่ะ บางคนบางท่านก็อยากให้ถืกใจเจ้าของ เข้าใจอยู่ดอกค่ะพี่น้องคะว่า เรารักน้องอ๊ะอาย เรารักพ่อจ๋า เรารักน้องลูกจ๋า อยากเห็นโมเมนต์น่ารัก อยากเห็นมุมน่ารักน่ารักพ่อลูก แต่ก็ต้องเข้าใจนำว่าวงเสียงวิหคบ่ได้มีเฉพาะพ่อจ๋ากับลูกจ๋าเท่านั้นนะคะ ยังมีศิลปินอีกหลากหลายท่านที่เพิ่นมีความสามารถ ต้องออกมาแสดงความสามารถให้ หลายๆคนได้เห็น บางคนเพิ่นก็มักนะคะ มักทุกคนอยู่ในองค์กรนั้น บ่แม่นเฉพาะพ่อจ๋ากับลูกจ๋า เพิ่นมักศิลปิน มักแพรวธิดา มักพระเอกโอ๊ต มักน้องดน มักทุกๆคน เพิ่นก็อยากเห็นนะคะพี่น้อง บ่แม่นว่าสิอยากถูกใจเจ้าของ ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามา ซื้อบัตรกลุ่มปิดเข้ามา อยากเห็นเฉพาะพ่อลูกเท่านั้น มันเป็นไปบ่ได้ เฮาก็ต้องเข้าใจแน่พี่น้องคะ ว่าเพิ่นเป็นหมอลำหมู่ เพิ่นเป็นหมอลำหมู่ ซึ่งมีหมู่คณะที่เป็นกลุ่มนะคะ หลายๆคนที่ต้องการแสดงออก ที่ต้องการอยากสิแสดงผลงานออกมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นนะคะ พี่น้อง ก็อยากฝากไปถึงคนที่อยากได้ดังใจเจ้าของ คือสรุปค่ะพี่น้อง มันเป็นไปบ่ได้ ถ้าอยากเข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้แล้ว ต้องการแบบนี้ แล้วก็เข้ามาเพื่อปั่นป่วนให้คนในกลุ่มปิดเพิ่นเกิดความสับสนวุ่นวาย เกิดมาปั่นมาป่วนว่าซื้อบัตรเข้ามาบ่คุ้มเลย อยากเห็นพ่อลูกร้องเพลงกันหลายๆ อันนี้ฉันซื้อบัตรเข้ามา ได้เบิ่งแค่สองสามเพลงหนึ่ง บ่คุ้มเลย อีหยังจั่งซี้พี่น้อง นั่นคือคนแบบว่า เฮาต้องเข้าใจมากกว่านี้ค่ะพี่น้อง ต้องเข้าใจมากกว่านี้ แล้วก็เมื่อเห็นทางด้านบอสนุเพิ่นออกมาโพสต์แบบนี้ น้ำตาจะไหลพี่น้อง เข้าใจเลยว่าเพิ่นเหนื่อย เพิ่นท้อ เพิ่นเหนื่อยแบบว่า อุตส่าห์แบบสิออกมาสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้แบบอย่างดี ให้พี่น้องได้เสพความสุขอย่างดีแล้ว ยังมีกระแสแบบนี้ นี่แค่การเริ่มต้นนะคะ แค่สองสามงาน เพิ่งเปิดฤดูกาลไปก็ยังมีเรื่องแบบนี้ อยากฝากไปถึงนะคะ คนที่คอมเมนต์ คนที่อยากเข้ามาคอมเมนต์นะคะ อยากให้เข้ามาคอมเมนต์เป็นแบบสร้างสรรค์ เข้ามาคอมเมนต์ติชมเพื่อติเพื่อก่อได้นะคะ อย่าเข้ามาแบบปั่นป่วน ทำให้องค์กรเพิ่นปั่นป่วน เห็นใจศิลปิน เห็นใจหัวหน้าเพิ่นค่ะ กว่าเพิ่นสิสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้เฮาได้เบิ่ง พี่น้องเพิ่นทุ่มแรงกายแรงใจมากอีหลีค่ะ ได้ไปเห็นบอสนก บอสนุบ่ได้หลับบ่ได้นอน นั่งเฝ้าซ้อม นั่งเฝ้าทีมงาน เบิ่งจนสอดแจ้งต่อๆกันหลายๆมื้อนะคะ กว่าจะเปิดฤดูกาลได้ คือน่าเห็นใจเพิ่นมากๆ จั่งใดก็ตามพี่น้องคะ เฮาเป็น FC ควรสิสนับสนุนหรือให้กำลังใจเพิ่นนะคะ เพื่อเพิ่นสิได้สร้างสรรค์ผลงานออกมาให้เฮาได้เห็นนะคะ เพื่อความสนุก เพื่อความสุขทางกายของเฮานี่แหละพี่น้องคะ ทางกายทางใจนี่แหละค่ะ ค่ะ จั่งใดก็ขอฝากพี่น้องแฟนคลับ FC นะคะ เข้ามาคอมเมนต์ให้มันเป็นเชิงบวกนะคะ อย่าเข้ามาคอมเมนต์แบบเชิงลบนะคะ เป็นกำลังใจให้เพิ่น ให้เพิ่นได้สร้างสรรค์ผลงานออกมาให้เฮาได้เบิ่งนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ